สวัสดีครับพี่น้องอิสานบ้านหนองหวาย มื้อนี้ได้ยินข่าวว่า น้ำขึ้นพี่น้องน้ำแม่น้ำขึ้น โอ้ย เป็นจั่งใดเซียนแห <laughs> เซียนแหเบิดสิทธิ์เลยบัดเนี่ย บ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวผมพามาใส่ดาง ยังหากินได้คือเก่า ตามธรรมดา เนี่ยครับพี่น้อง น้ำขึ้นประมาณ 2 เมตร ทางตรงนะ ขึ้นแบบตรงๆดิ่งๆเนี่ย2 เมตรพี่น้อง เบิดสิทธิ์ เซียนแหเบิดสิทธิ์แบบนี้ <laughs> เอาตั้งแต่หัวปีเลย แต่ว่า ปลาบ่อนดีพี่น้อง
แล้วก็น้ำไหลด้วย
และน้ำก็ไหลด้วย ไม่ใช่พี่น้องเบิ่งว่าน้ำไหลแบบใด
และแบบ
เนี่ยครับพี่น้อง น้ำไหลเบาๆจังซี้แหละ
แต่ว่าพาเรือไปไกลมาก
แต่ปลา หมู่ปลาตะเพียนก็สิหากินตามตะฝั่งจั่งซี้พี่น้อง เกิดมาหากินในป่าหญ้าจั่งซี้ พอน้ำมันอ่อนลงกว่านี้เราใส่ดางได้พี่น้อง บ่เป็นหยัง หว่านแหบ่ได้ก็หาใส่ดางกินเอาก็ได้
ที่เขาใส่ไปเขาได้
พอดีก็สิได้นำเสนอ การเฮ็ดดางให้พี่น้องเบิ่งนำ ก็ดีคือกันครับเปลี่ยนรูปแบบหากินพี่น้องจั่งสิบ่เบื่อนะ ตอนนี้ผมก็เอาน้ำยาพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เอาน้ำยามา อุดเหือครับพี่น้อง เหือหัว
นี่ด้วย
มันหัวเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
2-3 หู เอาน้ำยาอีหยัง
สาม
นี่ผมใส่อันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อึ๊บ น้ำยา2ตัวนี้ ครับ โอ้ <laughs> ใส่คล้ายๆกับอีพ็อกซี่พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบใสนะ นี่ครับมันเป็นใสๆจังซี่ อันนี้คือผสมกันแล้วเอามาทานะ
มีแข็งมาก
2 แผล
สองแผลนู่นสามแผลสี่แผลห้าแผลหกแผลเจ็ดแผล
โอเคเลยพี่น้องเฮ็ดแบบเนี้ยอยู่ดี เพราะว่าเหล็กหมู่นี้มันเหล็กบาง คันเฮาสิขนเรือไปเชื่อมอยู่บ้าน
ไม่มีปัญหา
มัน ยากนำขนไปขนมาพี่น้อง เฮาผสมแล้วเฮาก็ทาไปรอบหนึ่งแม่นบ่ แล้วเฮาก็หาวัสดุอิหยังก็ได้ที่มันสิแข็งๆแหน่จักหน่อย มาแปะ แปะลงไปพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำยาทับไปอีกรอบหนึ่ง มันก็สิแน่นดี
เหนียวมากเลย
อย่าไปชนมันติลูก มันยังบ่ทันแห้ง อันนี้ เฮือหมานพี่น้องเฮือพาหากินมาตั้งแต่ที่แรกเลย เฮือลำน้อยๆประมา
แต่ราคาไม่เบานะคะ
<laughs> ณ2 เมตร 3 เมตร ประมาณ3 เมตรเฮือน้อย3
แต่ว่าราคาไม่เบาเลย
เมตร ใส่ดางดีเด้พี่น้อง
ราคาไม่เบาเลย
ราคากับเฮ็ดเองกับประมาณ
1,500
1,500 ประมาณ1,500พี่น้อง นี่ เฮาอุดป่องหน่อยๆจั่งซี้เฮาอุดได้พี่น้อง เนี่ย จั่งซี้นะครับ ที่มัน เป็นรูน้อยๆสนิมกินน้อยๆเฮาอุดไปได้
แข็งปิ๊ก
จั่งซี้ล่ะ พอน้ำอ่อนลงผมก็สิพาพี่น้องใส่ดาง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีเฮ็ดดาง
แบบอยู่บ้าน
อยู่บ้าน <laughs>
เวลาว่างๆ
แต่ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวนะพี่น้องนะ ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวว่าทั้งเขื่อนป่าสักนะครับ เขาใส่ดางถือกัน ก็บ่แน่ <laughs> ท่านว่างงานนะพี่น้องนะ ท่านผมว่างงานผมสิพาพี่น้องไป เขาได้มื้อละ 20-30 โล ดางพื้นหนึ่งนะ เขาใส่อยู่เขื่อนพี่น้องปลาตะเพียนมีแต่บักโอ้ 7-8 เส้น บ่แน่คือกัน ผมอาจสิพาพี่น้องไปเนี่ย ตอนนี้ผมบ่ว่าง เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง งานช่วงนี้เขาหลายเพิ่น ตัดแล้วอ้อยแล้วใหม่ๆนะ
เขาอยากมาซ่อมรถ
ก็พอมีงานเฮ็ดนะครับ ก็ ว่าสิ ตั้งใจเฮ็ดงานก่อนพอมันซ่าๆจั่งค่อยสิพาพี่น้องไป หากินได้คือเก่าพี่น้องบ่ต้องห่วง ถึงสิบ่ได้หว่านแหก็ใส่ดางได้นะครับ มื้อนี้ก็ มาแจ้งข่าวพี่น้องว่า
เดี๋ยวจะพาไป
คลิปในการหว่านแห มันก็สิน้อยลงนะครับ อาจสิมีใส่ดางซั่นละ แต่คันมันหมานคือช่วงน้ำลงใหม่ๆก็โอ้พี่น้องพอเบิ่งอยู่เป็นตาเบิ่งอยู่ ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิพาหา ครับมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนพี่น้อง จะได้ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย